สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำข้าวยำเครื่องแกงปักใต้กันค่ะ
ไม่รอช้าเรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลย
ประกอบด้วยข้าวสวยนะคะ แล้วก็
มีผักนานาชนิด
เช่นถั่วฝักยาวซอย ใบชะพลูซอย ใบขมิ้นซอย ตะไคร้ซอย ใบข่าอ่อนซอย และใบมะกรูดซอยนั่นเองค่ะ
เมื่อส่วนผสมกันแล้วเรามาดูวิธีทำกันเลย
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะคลุกพริกแกงกับข้าวให้เข้ากันค่ะ
ขั้นตอนที่สองจัดจานให้สวยงาม
เอ๊ะ ข้าวยำปักษ์ใต้มีที่มาจากอะไรหรอ หลายๆ คนอยากทราบเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ข้าวยำปักษ์ใต้มีที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคใต้ ที่ประดิษฐ์คิดค้นอาหารเพื่อสุขภาพ โดยใช้ผักสมุนไพรหลากหลายชนิดในท้องถิ่น ผสมกับข้าวสวย เครื่องแกงที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งนอกจากจะเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนแล้ว ยังสะท้อนถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมและทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นภาคใต้อีกด้วย
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน